อดีตเคยอู้ฟู่ใช้เงินวันละแสนไม่ขัดสนชีวิตล่าสุดของจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มหลังไร้งานมา 4 ปีวันนี้กลับตัวแล้วค่ะเรียกได้ว่าวันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามนะคะหลังจากที่ไร้งาน 4 ปีวันนี้กลับตัวลั่นขอโอกาสอีกครั้งประเด็นที่เป็นที่ติดตามกันมากที่สุดคือมีสาวปริศนามาแฉตลกโฆษกนักการเมืองส่งของลับให้ทำเอาเรื่องนี้มีการฟ้องร้องกันขึ้นมีพิษข่าวแบบเช้าทำเอาไม่มีงานยาวถึง 4 ปีค่ะหนี้สินก็เพียบพร้อมเผยความรักครั้งใหม่ทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์ได้บอกว่าตลกโฆษกนักการเมืองส่งของที่เป็นของลับคุกคามสาวปริศนาเกี่ยวกับเราไหมครับเกี่ยวครับนักข่าวโทรหาผมซึ่งเป็นใครไม่ได้ตลกโฆษกกับนักการเมืองตอนนี้ผมคนเดียวไม่มีใครนักข่าวโทรหาผมตัวผมเองก็ยังไม่รู้เรื่องก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นมันเกิดจากการที่เกิดเหตุหลายประการไม่ใช่เหตุที่เกิดขึ้นมันต่อเนื่องมายาวนานจนสุดแบบว่าลุกลามกันไปเรื่อยๆ จนไม่มีสิ้นสุดเลยนะมันต่อปากต่อคำผมก็ไม่เข้าใจว่าคู่กรณีผมต้องการอะไรเขาต้องการให้ผมไม่มีที่ยืนในสังคมหรอให้ผมไม่มีงานต้องการให้ผมชิบหายไปเลยหรอกับคู่กรณีรู้จักกันมาก่อนหรือไม่และเคยมีข้อพิพากษาถึงขั้นฟ้องร้องตัวผมเองเคยฟ้องเขามาแล้ว1รอบมีการแถลงข่าวต่อท่านอธิบดีศาลแขวงธนบุรีขณะนั้นมีการพูดถึงเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่ามันจะจบไปละมันก็มีเหตุการณ์ที่กวนจิตใจขึ้นมาเรื่อยๆจนทำให้เกิดการเหตุการณ์ต่างๆเป็นอย่างนี้และมูลค่าเงินเนี่ยถึง7หลักเลยไหมใช่ครับฟ้อง2คนเขามีคนที่คอยช่วยผมก็ไม่ได้โกรธคนที่คอยช่วยเขาแต่ผมแค่อธิบายให้เขาฟังว่าเขาไม่ผิดที่ช่วยคนแต่ก่อนที่จะช่วยคนคุณต้องฟังเหตุผลทั้งสองฝ่ายการเรียกร้องค่าเสียหายมันไม่อยู่ประเด็นที่ผมจะได้หรือไม่ได้ที่ผมก็คือการปกป้องตัวเองครับปกป้องในศักดิ์ศรีซึ่งในครั้งนั้นเจ้าตัวบอกว่าก็ค่อนข้างแย่เลยละค่ะกับชีวิตกว่าจะมีทุกวันนี้เจ้าตัวเองก็มีสติหันมาใช้ชีวิตอยู่กับการเกษตรไม่ว่าจะตั้งใจในการทำเรียนทำอาหารเกษตรยุคใหม่แข่งขันชงกาแฟจนได้รองแชมป์มาล่าสุดก็ไปศึกษาดูงานเรื่องบาร์เทนเดอร์มาซึ่งในครั้งนี้เองก็คงต้องรอติดตามสำหรับการใช้ชีวิตของเจ้าตัวต่อไปแล้วค่ะ